5 นิสัยที่เปลี่ยนชีวิต คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า ชีวิตมันเหมือนวนลูปอยู่ที่เดิม พยายามแล้ว แต่ก็ยังไม่เห็นผล เปลี่ยนงาน เปลี่ยนที่อยู่ เปลี่ยนคนรอบตัวแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่ยังไม่เคยเปลี่ยน คือ นิสัยของเราเอง วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมาเปิดใจ กับ 5 นิสัยที่ไม่ใช่แค่นิสัยดีๆ แต่เป็นนิสัยที่เปลี่ยนชีวิตได้จริง นิสัยที่เหมือนจุดเปลี่ยน ที่พอคุณทำได้สม่ำเสมอ ชีวิตจะไม่กลับไปเหมือนเดิมอีกเลย นิสัยที่ 1 รับผิดชอบ 100%ต่อชีวิตตัวเอง ตั้งแต่วันนี้ลองพูดกับตัวเองว่า ชีวิตฉันเท่ากับความรับผิดชอบของฉัน 100%ไม่ใช่ 99%แล้วอีก 1%ให้โชคชะตา พ่อแม่หรือใคร เราไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้ แต่เราสามารถเลือกวิธีตอบสนองต่อมันได้ ถ้าชีวิตคุณมีปัญหา ถามตัวเองเสมอว่า แล้วฉันทำอะไรได้บ้าง แทนที่จะโทษคนอื่น ตัวอย่างนะ รถติดก็ฟังพอดแคสต์เรียนรู้อะไรใหม่ เจอเจ้านายไม่โอเค ก็ฝึกใจเย็น หรือพัฒนาตัวเองเพื่อเปลี่ยนงานในอนาคต สุขภาพไม่ดี ก็เริ่มวางแผนออกกำลังกายวันละ 10 นาที นี่ไม่ใช่การตำหนิตัวเอง แต่มันคือพลัง เพราะคนที่รู้ว่าฉันเลือกได้ คือคนที่เปลี่ยนชีวิตได้ นิสัยที่ 2 ฝึกวินัยเหนือแรงจูงใจ ถ้าคุณทำเฉพาะตอนมีแรงบันดาลใจ คุณจะไม่ทำอะไรได้ต่อเนื่องเลยในชีวิตนี้ วินัยคือการทำในวันที่ไม่อยากทำ มันอาจไม่โรแมนติก แต่มันทรงพลัง วินัยคือเหตุผลที่คนประสบความสำเร็จยังทำต่อ ทั้งที่เขาก็เหนื่อยเหมือนคุณ ตัวอย่างเล็กๆที่เปลี่ยนชีวิต ตื่น6โมงเช้าทุกวัน แม้จะอยากนอนต่อ เขียนไดอารี่ 5 บรรทัดต่อวัน แม้จะเบื่อ เดินวันละ 15 นาที แม้จะไม่มีเวลา ทุกครั้งที่เราชนะใจตัวเองแม้เพียงนิด คือการสร้างกล้ามเนื้อทางจิตใจ และคนที่มีจิตใจแข็งแรง ก็เท่ากับไม่มีอะไรหยุดเขาได้ง่าย ๆ นิสัยที่ 3 อยู่กับความไม่แน่นอนให้เป็น เวลา 18:31 นาทีถึง 26:30 นาทีคุณ ชีวิตไม่เคยแน่นอน และทำไมเราต้องรอให้มันแน่นอนก่อนถึงจะกล้าลงมือ นิสัยของคนที่เปลี่ยนชีวิตได้ คือเขาไม่รอทุกอย่างพร้อม เขาเริ่มจากที่มี เขากลัวเหมือนเรา แต่อยู่กับความกลัวได้ เขาไม่รู้อนาคตเหมือนเรา แต่เขาไม่หยุดเดิน นิสัยนี้คือความกล้าที่จะเดินต่อในความไม่รู้ กล้าที่จะสมัครงาน แม้จะยังไม่มั่นใจ กล้าที่จะพูด แม้จะเคยพลาด กล้าที่จะเปลี่ยน แม้จะยังไม่มีแผน 100%ชีวิตที่เติบโต คือชีวิตที่ไม่ต้องรู้ทุกคำตอบ แค่กล้าเดินไปหามัน นิสัยที่ 5 ตั้งใจฟังตัวเองวันละนิด คุณให้เวลาตัวเองจริง ๆ ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ไม่ใช่แค่เลื่อนมือถือ เล่นซีรีส์ แต่คือการหยุดเงียบ ๆ แล้วถามตัวเองว่า วันนี้ฉันเหนื่อยไหม ฉันอยากทำอะไรจริง ๆ ฉันโกหกความรู้สึกตัวเองอยู่หรือเปล่า นิสัยนี้เรียบง่ายแต่ลึกมาก มันคือการกลับมามีสติ ไม่ปล่อยให้เราหลงทางไปกับโลกภายนอก เพราะบางทีเราวิ่งเร็วมากแต่ไปผิดทางก็ได้ การฟังตัวเองทำให้คุณกลายเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของตัวเอง และคนที่เป็นเพื่อนกับใจตัวเองได้ ก็เท่ากับไม่มีวันหลงหายไปในโลกที่วุ่นวาย นิสัยที่ 5 ขอบคุณทุกวันแม้วันจะธรรมดา สิ่งที่เปลี่ยนพลังชีวิตได้เร็วที่สุดในโลก ไม่ใช่เงิน ไม่ใช่คำชม แต่มันคือความกตัญญู ลองเขียนขอบคุณ 3 อย่างในแต่ละวัน ขอบคุณร่างกายที่ยังหายใจ ขอบคุณน้ำสะอาดที่มีให้ดื่ม ขอบคุณตัวเองที่ไม่ยอมแพ้ เพราะจิตใจที่ขอบคุณคือจิตใจที่แข็งแกร่งที่สุด มันทำให้คุณเห็นสิ่งดีๆ แม้ในวันที่แย่ มันทำให้คุณหยุดเปรียบเทียบกับใคร แล้วเห็นคุณค่าในเส้นทางของตัวเอง ชีวิตที่ดีเริ่มจากหัวใจที่ขอบคุณ และคนที่เห็นค่าของทุกก้าวที่เดิน จะไม่ยอมแพ้ในระยะยาว 5 นิสัยนี้ คุณไม่ต้องทำให้เป๊ะ แต่ถ้าคุณเริ่มและทำสม่ำเสมอ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนแน่นอน รับผิดชอบ100%มีวินัยมากกว่าแรงจูงใจ อยู่กับความไม่แน่นอนได้ ฟังตัวเองทุกวัน ขอบคุณทุกสิ่งที่มี อย่ารอให้ทุกอย่างพร้อม เริ่มเปลี่ยนที่นิสัยเล็กๆของคุณวันนี้ เพราะนิสัยคือพื้นฐานของโชคชะตา เปลี่ยนนิสัยก็เท่ากับเปลี่ยนอนาคต